มุมนี้สิเห็นเด่นชัดเลยนะครับ นี่คือองค์พระธาตุฝุ่น นี่คือเจดีย์ บูรพาจารย์นะครับ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมกับสิพาพ่อพี่น้องมาชมเบิงพระธาตุฝุ่นนะครับเป็นพระธาตุที่สวยงามอีกองค์หนึ่งครับว่า ก็เลยสิพาพ่อพี่น้องเข้ามาเบิงนะครับนี่ครับ เดินทางมาถึงวัดแล้วครับนี่คือวัดพระธาตุฝุ่นนะครับ เดี๋ยวก็จะขับรถเข้าไปทางในนะครับเพื่อเข้าไปชมเบิงพระธาตุ เป็นพระธาตุอีก องค์หนึ่งนะครับที่สวยงามเพิ่นว่า นี่ครับ ตอนนี้เข้ามาในบริเวณวัดเพิ่นแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปชมเบิง พระธาตุฝุ่นนะครับ เห็นเขาเจ้าถ่ายลงเฟซ กะสวยงามอยู่ครับ ก็เลยอยากมาเบิงพา เอฟ ซี เข้ามาเบิงมาชมนะครับ ว่าวัดพระธาตุฝุ่น เป็นจังใดนะครับ เดี๋ยวสิพา พี่น้องเฮาเข้าไปชมเบิงนะครับข้างในนะครับ นี่คือบริเวณวัด วัดพระธาตุฝุ่นนะครับแต่ว่าเขายังบ่เห็นตัวพระธาตุนะครับตอนนี้ ต้องไปถามแม่ชีเบิ่ง อ่ะเดี๋ยวเราจอดรถแล้วก็สิลงไป เบิ่งนะครับพระธาตุฝุ่นมันตั้งอยู่หม่องใดนะครับเดี๋ยวไปถามแม่ชีเพิ่นกัน แม่ชีเพิ่นกำลังทำความสะอาด ปัดกวาดอยู่นะครับ ถามแม่ชีเพิ่นแล้วเพิ่นว่าขับรถมาก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวเห็นแล้วครับองค์พระธาตุฝุ่น สวยงามมากครับสีเหลืองอร่าม นี่คือองค์ พระธาตุฝุ่นนะครับ เป็นองค์พระธาตุที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับสร้างได้สูงใหญ่ ความสูงประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับเดี๋ยวพาอย่างเข้าไปชมมึง สวยงามครับมี สองพระธาตุครับอีกองค์หนึ่งครับ นี่ครับ สูงเด่นสง่าสวยงามครับนี่คือองค์พระธาตุฝุ่น พระธาตุฝุ่นนี่อยู่วัดธาตุฝุ่นนะครับอยู่บ้านคำเจริญนะครับตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครนี่ครับ นี่คือองค์พระธาตุฝุ่น กะสิมีต้นไม้บังแน่เนาะครับมุมนี้ เดี๋ยวผมสิพาหาเบิ่งหลายๆมุมนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับพระธาตุองค์นี้ สูงประมาณห้าสิบเมตรครับ ผู้ใดบ่เคยมาบ่เคยมาเที่ยวมาเบิงมาชมกะ อยากให้มาเบิงมาเที่ยวมาชมนะครับพระธาตุองค์นี้สวยงาม บ่แพ้พระธาตุองค์อื่นๆเนาะครับ เดี๋ยวผมขอไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ มีประวัติเพิ่น บันทึกไว้อยู่ข้างองค์พระธาตุนี่ครับผมได้อ่านเบิ่ง ตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับ ที่มี พระเจ้า สุวรรณภูมินะครับเพิ่น ตั้งแต่สมัยโบราณเพิ่น เป็นเจ้าเมืองเพิ่นได้ข่าวว่าหรือว่าพระพุทธเจ้านะครับ เพิ่นได้ปรินิพพานหรือว่ามรณภาพนะครับ บ้านนี้เพิ่นก็เลยได้ส่งทูตไปขอ พระบรมสารีริกธาตุหรือว่า บ้านเฮาก็เอิ้นว่ากระดูกพระพุทธเจ้านะครับ ส่งทูตไปขออยู่ พุ่นละทั้ง เมืองลังกาทวีปพุ่นละครับ อยู่ทั้งอินเดียพุ่นละครับส่งทูตไปขอแล้วแต่ว่า พระเจ้ากรุงลังกาเพิ่นก็ จนใจนะครับเพราะว่า พระบรมสารีริกธาตุหรือว่ากระดูกพระพุทธเจ้าก็ ถูกบรรจุไว้ในเจดีย์ต่างๆเบิดแล้วนะครับเหลือแต่ฝุ่น เหลือแต่เศษเถ้าหรือว่า เถ้าถ่านของ พระพุทธเจ้านะครับเพิ่นก็เลยมอบ เถ้าถ่านนั้นให้หรือว่าฝุ่นนะครับสิว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือพระอังคารนะครับ ที่เป็นฝุ่นนะครับจากการฌาปนกิจ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้านะครับ เพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุหรือว่ากระดูกพระพุทธเจ้านั่นได้เบิดลงแล้วนะครับเหลือแต่ฝุ่นนะครับเพิ่นก็เลยพระเจ้ากรุงลังกาเลยมอบฝุ่นให้กับทูตไทย ที่ไปขอสมัยนั้นนะครับ ก็เลยได้ฝุ่นมากก็เลยได้มาบรรจุไว้ในพระธาตุองค์นี้นะครับก็เลยได้ชื่อว่าพระองค์พระธาตุฝุ่นนะครับพระเจ้าสุวรรณภูมิเป็นผู้ทรงทูตไปขอมานะครับ ได้แต่ฝุ่นเถ้าถ่านของพระพุทธเจ้านะครับกระดูกเพิ่นบ่ได้ นี่ครับตามที่ประวัติเพิ่น จารึกไว้อยู่ใน นี่ครับในแผ่นจารึกอยู่ข้างองค์พระธาตุนี่ผมอ่านเบิ่ง นี่ครับผมในเบิ่งมุมนี่นะครับ นี่กับศาลาเพิ่นก็ สร้างได้สวยงามนะครับ อ่ามุมนี้สิเห็นเด่นชัดเลยนะครับ นี่คือองค์พระธาตุฝุ่น อยู่บ้านคำเจริญ ตำบลค้อใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ มี พระธาตุอีกสวยๆงามๆอีกพระธาตุองค์หนึ่งนะครับในเขตจังหวัดสกลนคร ซึ่งจังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดที่มีสถานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่สถานที่สำคัญสำคัญเจดีย์สวยๆงามๆหลายแห่งนะครับ อยู่ในประเทศไทยนี่คิดว่าจังหวัดสกลนครสิเป็น แหล่ง วัฒนธรรมหรือว่าหม่อง ศูนย์รวมวัดดังๆนะครับสิมีเจดีย์มี วัดสวยๆงามๆวัดดังๆหลายวัดนะครับอยู่ในจังหวัดสกลนครนี่ นี่ก็อีกวัดหนึ่งแล้วก็อีกเจดีย์หนึ่งนะครับ หรือว่าอีกพระธาตุองค์หนึ่งนะครับที่ เป็นพระธาตุที่สวยงาม ตั้งอยู่ที่ บ้านคำเจริญตำบลค้อใต้อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครของเฮา ผู้ใดอยากเห็นอยากชมก็มาได้นะครับมาทางบ้านหนองหลวงก็ได้นะครับมาทางบ้านขามก็ได้ มาบ้านคำเจริญบ่ไกลครับ ในเขตอำเภอสว่างแดนดินนี่แหละครับ เก็บภาพบรรยากาศ สวยๆงามๆของพระธาตุฝุ่นให้เบิ่งนะครับ กับประวัติก็ตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วครับ ที่มาของชื่อพระธาตุองค์นี้ก็คือ เพิ่นได้ฝุ่น เถ้าถ่านของพระพุทธเจ้ามาไว้นะครับบ่ได้กระดูกเพิ่น ได้แต่ฝุ่น เถ้าถ่านหรือว่าอังคารของเพิ่นนะครับ เลยได้เอาฝุ่นนั่นมาบรรจุไว้ในองค์พระธาตุนี้ ก็เลยได้ชื่อว่าพระธาตุฝุ่นนะครับ ที่ไปที่มาของชื่อพระธาตุองค์นี้นะครับ นี่แหละครับมาเบิ่งมุมทางนี้บานนี้ สวยงามครับเบิ่งมุมใดก็สวยงามครับพระธาตุองค์นี้นะครับ นี่คือพระธาตุฝุ่น บางคนก็อาจสิบ่ได้เคยเห็นผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะครับ ได้ยินข่าวว่ามีพระธาตุสวยงามอยู่นี่ ผมก็เลย มาเก็บภาพบรรยากาศให้กับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับแล้วก็สิเข้าไปกราบไหว้องค์พระธาตุนะครับจังสิออกมารีวิวเบิ่งเจดีย์ ที่กำลังสร้างใหม่แล้วก็เจดีย์ที่เพิ่นสร้างแล้วอีก ยังมีอีกนะครับ สำหรับวัดนี้ก็ เงียบสงบดีครับร่มรื่นบรรยากาศร่มรื่นครับมีป่าไม้เย็นสบายดีขนาด มีต้นไม้สูงใหญ่ครับนี่ครับ บ่ว่าจะเป็นต้นยางหรือต้นดูต้น หลายๆ ชนิดครับไม้หลายๆอย่างต้นสูงใหญ่ ที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้อยู่ในวัดนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิพายางชมรอบๆบริเวณ ฐานองค์พระธาตุนะครับ นี่ครับ องค์พระธาตุฝุ่นนะครับ สวยงามบ่แพ้ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ ที่ผมไปรีวิวมาแล้วว่าสิเป็นพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ วันหรือว่าพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝัน ก็สวยงามบ่แพ้กันนะครับองค์พระธาตุฝุ่นนี่ให้ชม บริเวณฐานองค์พระธาตุ องค์พระธาตุสูงครับเหลืองอลามสวยงาม ผู้ใดบ่เคยมายังบ่ทันได้มาก็อยากให้มา เที่ยวมาชมเบิ่งนะครับ อยู่ นี่นะครับอยู่บ้านคำเจริญ ตำบลค้อใต้อำเภอสว่าง อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเฮานี่แหละครับ เข้ามาในวัดนี่บรรยากาศร่มรื่นดีครับมีต้นไม้ ต้นใหญ่ๆสูงๆนี่ครับ แล้วก็ ทางด้านนอกเพิ่นก็สิมี รูปปั้น รูปช้างเนาะครับ ช้างพายแม่กับลูก สองคู่อยู่นี่นะครับ สามารถมาเที่ยวมาชมมาถ่ายรูปได้เนาะครับ ผู้ใดยังบ่เคยมา นี่ครับ อยู่ ข้างๆองค์พระธาตุนี่แหละครับ ข้างก็จะมีกุฏิ กุฏิพระเพิ่นก็ตั้งอยู่รอบข้างนี่เนาะครับ อยู่ทางนั้นก็จะมี พระประธาน อีกองค์หนึ่งเนาะครับ เป็น สร้างไว้แล้วก็มี โครงหลังคามุงไว้อย่างดี ทางนี้ก็มีคือกันนะครับ นี่บริเวณลาน องค์พระธาตุฝุ่นนะครับ ให้เบิ่งมุมทางนี้อีกนะครับ ตามประวัติที่เพิ่นจารึกไว้ที่ผมได้ บอกไปแล้วนะครับ ที่ไปที่มาของชื่อพระธาตุนี่ก็คือที่เก็บ อัดเอ่อที่เก็บอังคารหรือว่าฝุ่น เถ้าถ่านของพระพุทธเจ้านะครับ ที่พระเจ้าสุวรรณภูมิเพิ่นส่งทูตไปขอ กระดูกพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้า ปรินิพพานหรือว่ามรณภาพนะครับเพิ่นก็เลยส่งทูตไปขอ กระดูกพระพุทธเจ้าเพื่อเสียมาบรรจุไว้องค์พระธาตุนี้แต่ว่า กระดูกของพระพุทธเจ้านำเบิดแล้วได้นำไปบรรจุไว้ตามเจดีย์ต่างๆเบิดแล้วว่าซั่นเหลือแต่ ฝุ่นเหลือแต่เถ้าถ่านเพิ่นก็เลยมอบฝุ่นหรือว่าอังคารนั่นให้กับทูต ทูตก็เลยได้นำมาให้พระเจ้าสุวรรณภูมิ พระเจ้าสุวรรณภูมิก็เลยได้นำมาบรรจุไว้ที่องค์พระธาตุเองนี้เนาะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าพระธาตุฝุ่นนะครับ นี่ครับองค์พระธาตุสวยงามนะครับ เราได้มาเที่ยวมาถึงแล้วนะครับนี่ครับ ก็ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี นะครับเพราะว่าผมที่ผมใส่แว่นตาดำตลอดเพราะว่า ผมไปลอกตามานะครับผมลอกตามาใหม่ๆก็เลยอยู่กลางแจ้งผมก็เลยต้องใส่แว่นดำตลอดนะครับ หมอเพิ่นให้ใส่ครับ บางที่คลิปใดก็จะเห็นแต่ผมใส่แว่นตาดำก็นี่แหละครับต้องขอโทษขออภัยสำหรับ เอฟ ซี นะครับบางคนอาจสิบ่เข้าใจ ว่าผมใส่แต่แว่นตาดำนะครับ เพราะว่าผมลอกตามานะครับ อ่าผมสีผ้ายางเบิ่งมุมนี่แหละครับ นี่คือองค์พระธาตุฝุ่นนะครับ องค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งของ ชาวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับนี่ครับ นี่ครับ องค์พระธาตุฝุ่น เอาเก็บภาพบรรยากาศนะครับเพื่อนพี่น้องเขาได้เบิ่งกันเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเจดีย์ทั้งพุ่นบ้านนี่ ตั้งอยู่พุ่นครับสวยงามเหมือนกันครับ เป็นเจดีย์ น้อยๆครับบ่สูงปานใดครับ เจดีย์นั่น สูงอยู่ประมาณจัก รวมเบิดทั้งยอดแล้วก็สิประมาณจักยี่สิบห้า ยี่สิบหกเมตรนี่แหละ บริเวณ วัดพระธาตุนี่ก็มี มีนกยูงนะครับนี่ครับ เห็นนกยูง นี่ครับนกยูง เป็นบรรยากาศที่ สวยงามร่มรื่นดีครับ มีนกยูงพร้อม นี่ครับ นี่ก็คืออีกเจดีย์องค์หนึ่งนะครับ ที่เพิ่นสร้างใหม่ๆ สร้างเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับนี่ สร้างเจดีย์บุรพาจารย์นะครับ ชื่อเจดีย์ สร้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สร้างมาประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับเจดีย์องค์นี้ เพิ่งสร้างใหม่ๆ นี่ครับก็สวยงามเหมือนกันครับเดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่งข้างๆ นี่คือเจดีย์ บูรพาจารย์นะครับ นี่คือเจดีย์ บูรพาจารย์นะครับ มาเบิ่งมุมนี้นะครับจังสีบ่ย้อนแสง นี่ครับ นี่ประตูทางเข้า เจดีย์องค์นี้ก็สูงประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับ นี่ครับ เจดีย์องค์นี้ก็ สวยงามเหมือนกันครับนี่ครับถือแสง เหลืองอลาม นี่ครับบริเวณรอบๆตรงนี้เพิ่นกำลังสร้างใหม่นะครับเจดีย์อีกอันหนึ่ง นี่ครับ กำลังสร้างใหม่ เจดีย์ยังน้อนี่สร้าง
นี่ครับ
เจดีย์ที่สร้าง
เจดีย์สีสว่างมงคล
เจดีย์สีสว่างมงคลเนาะ
ของปวงชนชาวไทย
ของปวงชนชาวไทย
ครับ
นี่ครับ สร้างมาแต่ทางใดเนาะ
มาจากเชียงใหม่ครับ
มาจากเชียงใหม่โอ้มาไกลเลยครับ
ครับ
เป็นมาไกลได้สร้างมาจากเชียงใหม่ทั้งเบิดเลยบ่ครับ
บอบอคนงานบ้านนี้ก็มีครับมาจากเชียงใหม่สี่คนห้าคนครับ
อ๋อ อ๋อครับครับสร้างคนรับเหมามาเพิ่นมาจากเชียงใหม่เหมือนกันครับเพิ่นมารับเหมาก่อสร้างเจดีย์องค์นี้ เจดีย์ สีสีมงคลมาติ
สีสว่างมงคล
สีสว่างมงคลอ๋อเพิ่นติดป้ายไปแล้ว ครับเจดีย์สีสว่างมงคลนะครับ เพิ่นมีรูป สัญลักษณ์ไว้แล้ว นี่ครับ เพิ่นกำลังทำการก่อสร้างคาดว่าสิแล้วเสร็จภายในปีใดครับสร้าง
ปีหกแปดนะครับ
ปีหกแปดเนาะกับปีหน้านี่แล้ว
ครับผม
ครับเดี๋ยวเสร็จภายในปีหน้านี่แหละครับผู้ใดมาเที่ยวก็สิได้เห็นอีกแล้วครับเจดีย์อีกองค์หนึ่ง นี่ครับ อาขอบคุณหลายๆสร้างครับ
ครับผมครับผม
ครับผม ครับเอาชมบรรยากาศ เจดีย์องค์นี้อีกนะครับ เมื่อกี้นี่เขาก็จะสอบถามกับสร้างเพิ่นนะครับนี่ครับ ผู้เพิ่นรับเหมาก่อสร้างเจดีย์องค์นี้องค์สร้างใหม่เนี่ย ก็สิมี เจดีย์เป็น อีกสองแล้วก็พระธาตุอีก พระธาตุฝุ่นอีกองค์หนึ่งเนาะครับก็สิเป็น สามพลบันนี่ผู้ใดมาเที่ยว ปีหน้าหรือว่าปีฮื้อก็สิได้เห็นเจดีย์องค์นี้สำเร็จ ก็สิสวยงามเหมือนกันครับ สร้างมันว่าสิแล้วภายในปีหน้า นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันแหละครับกับเจดีย์องค์นี้นะครับ เจดีย์องค์สร้างใหม่นี่ก็ได้นี่ นี่ครับ เป็นเจดีย์องค์หนึ่งที่สวยงามนะครับ เจดีย์องค์นี้นะครับเจดีย์บุรพาจารย์นี่ครับ สวยงาม นะครับอยู่ใกล้ๆกับเจดีย์ที่สร้างใหม่เนี่ยนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกัน เจดีย์ที่กำลังสร้างใหม่นี่ก็ ถ้าสร้างสำเร็จเสร็จก็สิสวยงามนะครับเพิ่นว่าสิแล้วภายในปีหกแปดกับปีหน้านะครับสิแล้ว เจดีย์องค์นี้นะครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันกับเจดีย์ บุรพาจารย์ นี่ครับ สวยงามครับ ผู้ใดบ่ท่านได้เห็นผู้ใดบ่เคยมากอะอยากให้มาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับ อยู่บ้านคำเจริญ ตำบลค้อใต้นะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เก็บภาพบรรยากาศนะครับพอพี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับ